สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟอีเวอร์มอลคาเฟ่นะครับ จะพามาชมบรรยากาศ นี่ที่นั่งครับ นี่ครับ เข้ามามีอุโมงค์ต้นไม้ บรรยากาศดีมากครับ นะครับ นู่นครับเห็น อ่างเก็บน้ำดอกกายครับ วิวสวยมากครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนต่อไปครับ นะครับโซนนี้ เข้ามาครับเดินเข้ามา นี่ก็เป็นที่นั่งหนึ่งที่ครับ เข้ามาแล้ว นั่ง จิบกาแฟ ชิลๆเลยครับ จะไปโซนนู้นครับโซนนู้น โซนนู้นก็สวยครับน่าสนใจ นะครับโซนนี้ มีซุ้มเข้านะครับ มีป้ายบอกครับจะเดินไปทางไหน โซนนี้ ครับเดินเข้ามาบรรยากาศข้างในครับ โอ้โห5 ดาวเลยครับ ดูครับดูครับ นี่ มุมชิงช้าสวยๆครับ เข้ามาในซุ้มนี้มีซุ้มนี้มานั่งกินซุ้มนี้ได้ครับ ครับ มีน้องหมาด้วยครับ เข้ามาครับเดินเข้ามา นี่ครับ สวยงามมาก ครับ เดินเข้ามาครับบรรยากาศ ร่มรื่นมากครับ ดูครับ ท่านใดผ่านมาครับอ่างเก็บน้ำตอกกายแวะได้นะครับ ไปได้เลยครับ สวยจริงๆครับ นี่มุมนี้ครับมุมนี้ มาดูอีกมุมครับของร้านกว้างขวางมากนะครับ มุมนี้ทะลุห้องน้ำได้ครับ มาเข้ามาด้านหลังอันนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ มีสวนผักด้วยนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ คาเฟ่ที่นี่นะครับ